คำว่าพลิกทุ่ง สร้างทุนฟื้นไทยเนี่ยนะครับ ปลูกป่าสามอย่างได้ประโยชน์สี่อย่างหนึ่งไร่ไม่ยากไม่จนนะครับ อันนี้เรื่องการเกษตรเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทุกคนมีจิตใจที่รัก อยู่ในตัวอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าเมื่อโรคพืชเนี่ยเรา ทำไปเนี่ย มันก็จะมีติดดอกออกผลปลูกแล้วไม่ได้ประโยชน์น้ำไม่พออะไรต่างๆนี่คือปัญหาของพี่น้อง นะครับที่ทำการเกษตร ทำไมแตงมันกินเข้าไปแล้วมันขม ก็แน่นอนน้ำไม่พอเมื่อน้ำไม่พอกินเข้าไปขมเสร็จแล้วการตลาดก็ไม่ได้ แต่เราก็คิดว่า ลงมือทำ อย่างน้อยมันก็ประหยัด เราไม่ต้องซื้อเขา นะครับแต่ว่าเราเอาชีวภาพ สูตรชีวภาพนี่ผมบอกกับทุกคนนะมันไม่มีสูตรตายตัว ทำไมผมต้องเอาตัวนี้ขึ้นมาเพราะว่าเราทำงานมาอยู่เบื้องหลังมาเนี่ย สามสิบกว่าปีเนี่ย มันมีงานอยู่เยอะแต่ว่าหาคนผลิตไม่ได้ พอเราไม่ได้คนผลิตเราก็ต้องทำต่อดำเนินการต่อว่าต้นทุน การผลิต วัตถุดิบนะ แล้วก็กระบวนการนะองค์ความรู้เนี่ยต้องเอามาบอกต่อแล้วว่าสรรพคุณของมัน มีกากปูหนึ่ง สองเปลือกกุ้งสามเปลือกหอยสี่ ลิ้นทะเลกระดองหมึก ทั้งหมดนี้คือเป็นสี่ตัวที่เอามาผสมปนกัน แล้วเราก็ใช้กับพืช ทีนี้เราต้องเรียนรู้เรียนรู้ว่า เปลือกปูมีประโยชน์ยังไง เปลือกหอยมีประมีประโยชน์อย่างไรแล้วก็เปลือกกุ้งมีประโยชน์อย่างไรกระดองหมึกมีประโยชน์อย่างไรตรงนี้เราต้องมาเรียนรู้อีกนิดนึงแต่ว่าถ้าเรารู้แล้ว แล้วเราก็ตัดสินใจทีนี้ส่วนผสม ก็อีกวิธีหนึ่งนะครับเรามาผสมกัน ที่ที่เราทำตรงนี้ออกมาเนี่ย เราไม่ต้องไปแข่งขันกับใครแข่งขันกับตัวเอง นะครับพ่อแม่พี่น้องที่เขาจะใช้เนี่ยเขาจะใช้เฉพาะที่เขามีปัญหาเราอย่าเพิ่งไปโฆษณาตื้องอขอขายให้เขา ทดลอง ผมว่าคนทดลอง มันมีเยอะ นะครับแต่ว่าเราต้องให้ความรู้ แล้วให้เขาไปคิดต่อแต่วัตถุดิบเขาต้องการเนี่ยเรามีให้เขา อันนี้เครื่องผลิตมีให้ นะเครื่องโม่เครื่องบดอะไรต่างๆพวกนี้ถ้าคุณอยากทำ ตรงนี้เราในฐานะเป็นคนดำเนินการเบื้องต้นเนี่ยทำให้เขาก่อนพอเผื่อพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เขา มีวัตถุดิบเนี่ยเขาก็ไม่ต้องมาซื้อเขาก็ไปผลิตแล้วก็คืนชีวิตให้กับแผ่นดิน อาหารปลอดพิษชีวิตปลอดภัยมันก็จะตามมาเอาอันนี้ไปปรับปรุงดินนะครับ โรคพืชทุกชนิด นะโรคพืชทุกชนิดที่เขาเจอปัญหาใบหงิกใบงอ โคนเน่าเชื้อรานะครับโรคแมลงอะไรต่างๆพวกนี้ชุดนี้ชุดเดียว นะครับ เอาไปผสมกับปุ๋ยที่คุณใช้ปกติก็ได้หรือว่าคุณจะแยกทดสอบทดลองอย่างเงี้ยนะฮะมาใหม่ๆนี่หงิกงอนะครับพอเราใส่อันนี้ไปเนี่ยนะ มันก็ เห็นเห็นภาพเองนะฮะ เราทำให้เห็นภาพแล้วเราจึงจะภูมิใจ อย่าเพิ่งไปเชื่อว่ามันใส่แล้วเป็นอย่างนั้นทดลองเอาไปใช้ดูนะฮะหนึ่งร้อยบาทลงทุนไม่แพงหรอก นะครับแล้วมันได้ประโยชน์เยอะถ้าพอใครอยากได้นะใครอยากซื้อก็ ติดต่อมาหลังไมค์นะครับอันนี้ นำมาสื่อสารมาบอกกล่าวกันนะครับเพราะมันบางสิ่งบางอย่าง เราต้องคุยกันหลังบ้าน ว่าใช้แบบนี้เป็นอย่างนี้ใช้แบบนี้เป็นอย่างนี้ทำเป็นน้ำหมักชีวภาพเป็นอย่างนี้ เอาไปผสมน้ำใช้เป็นแบบนี้แบบนี้นะฮะอย่างเงี้ยเนี่ยแล้วเราก็จะได้บอกกันนะครับแล้วเราก็ได้ เป็นนักวิชาการเป็นในตัวนะครับนักศึกษาเรียนรู้นะครับจริงๆ เมืองไทยเรามันมีอะไรเยอะ แต่ว่ามันหาคนจริงใจไม่ค่อยได้นะครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรก็โดนหลอกมาโดยตลอดนะครับเอาละอันนี้ก็มาสื่อสารมาบอกกล่าวมาพูดคุยกันนะครับสนใจก็ติดต่อเนาะพี่ณัฐหลังไมค์นะครับขอบคุณครับ